ฮวงจุ้ยพลิกชีวิตแค่คิดให้เป็น หลังคายื่นออกไปนอกรั้วบ้าน หาเงินเท่าไหร่ คนอื่นเอาไปใช้หมดจริงไหม หลังคาโรงจอดรถหรือกันสาดที่ต่อเติมยื่นออกไปนอกรั้วบ้าน เพราะต้องการออกแบบให้ป้องกันแดดและฝนที่จะสาดเข้ามาในตัวบ้าน แต่เมื่อเจอข้อมูลเชิงลบที่ซินแสบางท่านนำเสนอมาว่า ถ้าหลังคายื่นออกไปนอกรั้วบ้าน เวลาฝนตกแล้วน้ำฝนไปตกนอกรั้วบ้าน บ้านหลังนี้หาเงินได้เท่าไหร่ คนอื่นจะเอาไปใช้หมด จนไม่เหลือเก็บ คำถามง่ายๆ ถ้าเปรียบการเงินเป็นดั่งน้ำฝน ประเทศไทยฤดูฝนมีแค่ 4 เดือน แล้วอีก 8 เดือนที่ฝนไม่ตก จะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายภายในครอบครัว ดังนั้นหลังคายื่นออกไปนอกรั้วบ้าน ไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ยและการเงิน คิดวิเคราะห์ด้วยหลักเหตุและผล คือหนทางพลิกร้ายให้กลายเป็นดีด้วยตัวท่านเองครับ